สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมพามาชมไม้อีกตัวครับ เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะครับ ถ้าเลี้ยงแดดดีๆนะครับ ฟอร์มเขาจะเตี้ยและใบดกนะครับ นี่นะครับพี่ๆนะ ผมมีหลายต้นเลยนะครับ ที่พี่ๆเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นกระถางหกนิ้วนะพี่ ฟอร์มกำลังสวยเลยพี่ ใบเงามันเลยพี่ เดี๋ยวเราไปดูต้นแม่กัน ผมจะติดต้นแม่ไว้ในท้ายคลิปนะครับ เป็นไม้ทรงใบสวยครับพี่ กระดูกดำ โทนม่วงอมชมพูครับ แล้วเลี้ยงง่ายด้วยนะ ไม้ตัวนี้นะครับ ผมจะแนะนำพี่ๆนะครับ อีกต้นหนึ่งที่ควรมีไว้สะสมนะครับ นี่ก็สวยพี่ที่ผมหยิบอยู่นะครับ อันนี้สวยนะครับ ฟอร์มดีนะครับ แล้วพี่ดูอีกต้นหนึ่งนะ ต้นนี้อยู่ไกลสุดแขนเลยครับ ต้นล้นๆเลยครับ ไปจับลงกระถางสิบได้แล้วนะครับ บอนสีชนิดนี้นะครับ ชื่อว่าม่วงมหากาฬนะ สีผมจัดมากนะครับ ไม้ม่วงมหากาฬที่สวนสีจัดมาก เดี๋ยวผมจะแปะต้นแม่ไว้ท้ายคลิปนะครับ ยังไงฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ในการทำคลิป สวัสดีครับ นี่ก็เป็นต้นแม่นะครับ ดูนะครับพี่